สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จะมาสรุปเนื้อหาในวิชาชีวะให้น้องๆฟังกันนะครับ เนื้อหาที่พี่จะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ หัวข้อที่จะมาพูดก็คือเป็นเรื่องของของเสียที่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่า สิ่งของเสียที่เกิดขึ้นจากภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้แก่ชนิดใดบ้างนะครับ เรามาดูก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ อย่างที่น้องๆเคยเรียนมาเนาะของเสียที่เกิดขึ้น ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็คือเกิดขึ้นจากกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารอาหารภายในร่างกายนั่นเองนะครับ ซึ่งสารอาหารที่เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายนะครับ หลังจากที่ผ่านกระบวนการย่อยและการดูดซึมแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดของเสียที่จะมีการกำจัดออกจากร่างกายนะครับ ซึ่งของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีลักษณะสำคัญก็คือจะมี ธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ หรือเราเรียก กลุ่มของของเสียนี้ว่า Nitrogenous waste นะครับ ก็คือเป็นของเสียเป็นสารประกอบที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ของเสียต่างๆเราเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากสารอาหารประเภทใดนะครับ น้องๆต้องลองนึกตามเนาะว่า สารอาหารชนิดใดที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ พอจะนึกออกไหมครับ ก็คือเป็น โปรตีนนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าไอสารประกอบต่างๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนแปลงของสารอาหาร ประเภทโปรตีนนะครับ ทีนี้ มันมีของเสียชนิดใดบ้างนะครับ ให้น้องๆจำไว้เลยว่าสารประกอบไนโตรเจนนะครับที่จัดเป็นของเสียที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดเนาะนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็จะมียูเรียนะครับ มีแอมโมเนีย และกรดยูริกนั่นเองนะครับ ซึ่งของเสียแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะสำคัญที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ที่เราควรจะต้องรู้เนาะ ทีนี้เรามาดูเดี๋ยวพี่จะมีภาพสรุปให้ฟังว่า ไอ้ของเสียสารประกอบทั้ง 3 ชนิดนี้มันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจาก ตัวแรกนะครับก็คือแอมโมเนียเนาะแอมโมเนียที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดนะครับแอมโมเนียหรือแอมโมเนียมไอออนนะครับ ก็คือจะมี สูตรของสารประกอบเป็น NH3 นะครับหรือ NH4 บวกนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นของเสียที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับ ในส่วนของแอมโมเนียเนี่ยลักษณะสำคัญก็คือมันเป็นของเสียที่มีความเป็นพิษสูงเนาะจำไว้ให้ดีนะครับ มีความเป็นพิษสูง นะครับ ซึ่งพอมัน มีความเป็นพิษสูงแล้วเนี่ยก็ทำให้เวลาที่ ต้องการสิ่งมีชีวิตต้องการที่จะกำจัดมันเนี่ยก็ทำให้จะต้องอาศัยปริมาณน้ำเนี่ยมากตามไปด้วยเนาะอาศัยน้ำ ที่จำเป็นหรือต้องการที่ใช้ในการ ขับถ่ายหรือการกำจัดออกจากร่างกายนะครับสูงนะครับ แต่ถ้าถามว่า กระบวนการผลิตเนาะกระบวนการผลิตเนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยพลังงานนะครับไม่มีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับทีนี้มาดูถัดมานะครับถัดมาก็คือเป็น ยูเรียนะครับยูเรียเป็นสารประกอบที่เกิดขึ้นเป็นสารที่สร้างขึ้นในร่างกายของเรานะครับที่บริเวณตับนั่นเองเนาะทีนี้นอกจากในร่างกายของเราแล้วที่มีการกำจัดของเสียในรูปของยูเรียนะครับในกลุ่มของพวกกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็รวมไปถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับก็จะมีการรวมถึงสัตว์ ในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดนะครับรวมถึงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่บนบกนั่นเองนะครับที่มีการกำจัดของเสียออกในรูปของยูเรียนะครับก็จะมีสูตรเป็น C นะครับอะตอมคาร์บอนกับออกซิเจนจับกันด้วยพันธะคู่นะครับแล้วก็มี หมู่ NH2 นะครับหมู่เอมีนตรงนี้อีก2หมู่จับกับอะตอมของคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะสำคัญของยูเรียนะครับก็คือมีความเป็นพิษต่ำนะครับมีความเป็นพิษน้อยกว่า ในส่วนของแอมโมเนียนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีความเป็นพิษน้อยกว่าแล้วเนี่ยปริมาณของน้ำที่ใช้ในการกำจัดเนี่ยก็จะลดต่ำลงนะครับหรืออยู่ในระดับปานกลางนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะสำคัญของยูเรียเนาะสุดท้ายนะครับก็คือ กรดยูริกนะครับกรดยูริกตรงนี้ก็คือจะ มีลักษณะสำคัญนะครับก็คือดูจากสูตรโครงสร้างนะครับก็คือมีลักษณะเป็นวงแหวน2วงเชื่อมติดกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นของเสียที่เกิดขึ้นจากกลุ่มของพวกสัตว์ปีกนะครับพวกนกเนาะรวมไปถึง แมลงนะครับและสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของกลุ่มตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นส่วนที่ สำคัญนะครับเราต้องรู้ว่า โดยเฉพาะในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยว่าแต่ละ ไฟลัมแต่ละกลุ่มเนี่ยมีการกำจัดของเสียในรูปแบบใดนะครับสำหรับในร่างกายของเราถึงแม้จะมีการ พบยูเรียเป็นองค์ประกอบมากที่สุดในปัสสาวะแล้วนะครับแต่ว่าให้น้องๆจำไว้นิดหนึ่งว่าก็จะมีส่วนของแอมโมเนียและกรดยูริกพบในส่วนของเสียด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าถามว่าระดับความเป็นพิษเนาะระดับความเป็นพิษของ กรดยูริกเนี่ยก็จะมี น้อยที่สุดนะครับจัดว่ามีความเป็นพิษน้อยที่สุดเช่นเดียวกับต้องการน้ำใช้น้ำในการกำจัดน้อยที่สุดเช่นเดียวกันนะครับเพราะอะไรเพราะตรงนี้มันจะ มีที่มาที่ไปนิดหนึ่งเนาะก็คือมันต้องการที่จะสงวนน้ำในร่างกายนะครับอย่างที่เราทราบเนาะกรดยูริก ที่พบใน ที่เกิดขึ้นจากการขับถ่ายของพวกสัตว์ปีกหรือในกลุ่มของนกเนี่ยมันจะมีลักษณะแข็งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมันต้องการที่จะสงวนน้ำหรือเก็บรักษาน้ำในร่างกายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น ในส่วน ข้อมูลที่สำคัญในส่วนของของเสียที่เกิดขึ้น จากสิ่งมีชีวิตนั่นเองให้น้องจำให้ดีเนาะว่าแอมโมเนียยูเรียและกรดยูริกมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้พี่ก็จะไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ